ฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่น ที่ผมจะปิดมัจลิส ขอลาประวัติ โรงเรียนอันซอรียะห์สักนิดนึงให้พี่น้องฟัง ตอนแรกนั้นปะลุงเปิดที่บ้าน สอนอยู่แต่ทุนบ้าน ชื่อตอนนั้น โรงเรียนนะซอตุลวะตอนียะห์ แรกๆปีที่เปิดนั้นสองพันห้าร้อยเจ็ด ผมอายุสิบเจ็ดปีตรงนั้น ไปเรียนกับปะลุง พอเรียนได้สองเดือนสองเดือนปะลุงใช้เป็นครู ตกลงว่าเป็นลูกศิษย์เป็นช่วยเป็นครูเลย สอนกันสองคนสอนภาษายาวี หลังจากนั้น มาถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปะลุงไปเปิดที่นี่แหละริบรอบ แต่ชื่อตอนนั้น เปลี่ยนจากชื่อเดิมมาเป็นอัลอาดียะตุลอิสลามียะห์ ตั้งแต่ปีสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จึงได้ทะเบียนมาเปลี่ยนจากอาดียะตุลอิสลามียะห์มาเป็นอันซอรียะห์อัดดีนียะห์ นี่แหละ นานผมอยู่กับปะลุงก็ไม่ต้องเล่นนะเนาะ ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีเนาะ มาถึง ช่วยสอนกับแกนั้นประมาณห้าปี อยู่กับแกห้าปี สอนวิชาเตาฮีด สอนวิชายาวี อยู่ได้ห้าปี ที่นั่นก็มีจิกุแอน มีคุณพวกคนข้าวไป ผมก็ออก ออกเพราะว่าไม่รอดแล้ว หาไม่แรงเลย ตอนนั้นอันนี้คือ ที่ผมอยู่กับปะลุงนั้นนานเท่าไรนั้นก็คิดแล้ว เนาะ จนกระทั่งว่าเขียนภาษายาวีนี้จะได้ถนัดมันคือจากปะลุงมัน อ่านภาษายาวีถนัดจนกระทั่งผมก็เลือกเป็นคอติบก็ ผลงานของปะลุงมัน นี่แหละคือผลงานของแก ที่ได้มากับผม ผมก็จะทำต่อไป เพื่อสิริมงคลทั้งหมดอัลลอฮฺตะอาลายกให้กับแกด้วยอินชาอัลลอฮฺ